สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดผ้าไหมกรีนมอหรือตลาดราชมงคลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศตลาดผ้าไหมกันก่อนที่จะเดินเข้าข้างในนะคะ เราเข้าอยู่ด้านหน้าหลวงปู่ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะมาแล้วนะคะ อยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ นี่ผ้าไหมนะคะ เราเริ่มเข้าจากฝั่งนี้ ล็อก 037 นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายในอยได้จ้า โอเคค่ะนะคะ <laughs> อ่ะน้องเอี้ยงสวัสดีจ้า เอาเอี้ยงมาน้ำบ่อละอ๋อวันนี้ก็
มาจะเงียบกริบ
เงียบกริบนะคะ น้องเอี้ยงวันดีนะคะผ้าไหมประยุกต์นะคะ
มาจะเงียบกริบ
นี่
ซื้อแน่ค่ะนี่ยานาคแสนสวย
พญานาคแสนสวยเลยนี่ค่ะนี่ลายพญานาคแสนสวยโอ้โหนะคะ ทุกคน อันนี้ผ้าน้องเอี้ยงวันดีนะคะ เป็นผ้าประยุกต์ลายอีหลาลายหยังนั่นสีธรรมชาติบ่
นี่แหละค่ะ
ค่ะค่ะโอเค อันนี้ผ้าไหม
อันนี้เป็นลีลาวดีค่ะ
ลีลาวดีอ่ะสวยนะผืนนี้
เป็นไม้บ้าน
ไม้บ้านนะทุกคนโอ้
เนี่ยค่ะ ไอ้ตัวนี้เลยค่ะ
ลีลาวดีผืนเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ราคา4,000 บาท
4,000 บาทนะคะทุกคน เป็นผ้ายกดอกลีลาวดีนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตารางนี้เขาเรียกอะไรนะรู้ไหม
เป็นลีลาวดีอันนี้ดอกมัดหมี่ดอกมะเขือค่ะ
อ๋อลีลาวดีมัดหมี่ดอกมะเขือนะคะทุกคนสวยงามเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้จะเป็นผ้าลีลาวดีนะคะ ร้านนี้มีแต่ผ้าลายดอกลีลาวดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูข้างในนี่นะทุกคน เนี่ยอันนี้ลีลาวดี คล้ายกับผ้าเขียนทองเลย
จ้า
อ่ะเขียนทองเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้เขียน
เอาผ้าผืนนี้มาโชว์หน่อย อันนี้สวยมากนะคะทุกคนนะคะน้องเยี่ยงวันดีนะคะ เป็นผ้าไหมทอมือประยุกต์นะคะ198 หมู่ 19 ตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ 0879580821 นะคะ โอ้โห
ค่ะ
น้องเยี่ยงไล่ยังนี่ล่ะเนี่ย
นกฟินิกซ์ค่ะ
ฮะนกฟินิกซ์
ค่ะเครือลีลาวดีนี่แหละค่ะมีสตอยก 30 รอบนี่แหละ
อ๋อ ลีลาวดี 30 รอบนะคะ อันนี้ เท่าไหร่
4,000 บาท
4,000 เหมือนกันโอ้โห
ค่ะ คุยได้ค่ะ
คุยได้นะคะคุยได้นะคะ
อยากขายเอาเงินมาซื้อปุ๋ย
<laughs> อยากขายเอาเงินมาซื้อปุ๋ย
ค่ะ
นะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงใส่ปุ๋ยค่ะ
เนี่ย สวยจริงๆนะทุกคนเป็นสีทองสีทองอันนี้เป็นสีเคมีหรือธรรมชาติ
ไหนคะ
สีธรรมชาติหรือเคมี
เคมีค่ะ
เคมีนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราล้างแล้วเนาะเราอบแล้วนะคะ
ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยนิ่ม
ทำความสะอาดเรียบร้อยนิ่มนะทุกคน
จ้ะเนื้อผ้านิ่มเป็นตัวสวยมาก
นี่เนื้อผ้านิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าผ้าลีลาวดี จะ คือมันทำหลายทอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปกติทำมีครั้งเดียวก็เสร็จแล้วอันนี้ก็มายกดอก
จ้ะ เป็นลีลาวดีอีกค่ะ
ลีลาวดีอีก ก็จะ แพงคือเป็นสามขั้นโอ้โหหน้านี้สวยมากเลยน้องเยี่ยงหน้านี้ นุ่งได้สองครั้งเลยสองข้างเลยเหรอ
ค่ะนุ่งได้สองฝั่ง
โอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคน อันนั้นมีสองหน้าไหม
สองหน้าเหมือนกัน
มึงดูหน้าสองเขาดูสิอันนั้นอะดูหน้าสองเขาดูสิ อ่ะนะคะผ้าน้องเยี่ยง
ด้านในด้านนอก
นั่น อันนี้ด้านในอันนั้นไหน
คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกันข้างนี้ล่ะเออนี่เนี่ยสวยมากเลยเพื่อน
มันก็จะเหลือบ
เห็นไหมคะ มันจะ เป็นคนละแบบเลยนะ
จ้ะ
คะอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมประยุกต์นะคะ ของน้อง โอนมีระบบออนไลน์ได้โอนได้นะทุกคนเนาะก็สั่งจองได้เลยที่นี่แล้วเดี๋ยวพี่ตะวันจะแคปเบอร์ให้ก่อน
จ้ะ
นะคะ เนี่ย ยาดีนไหมล่ะไทยบ่ได้ ล็อก014นะคะทุกคนผ้ายกดอกลีลาวดีส่วนมากน้องแยงจะทำผ้ายกดอกลีลาวดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นมีทั้งสีเคมีสีธรรมชาติของเขาเนาะแต่อันนี้จะเป็นสีเคมีดูผ้าไหมทำไมมีเส้นไหมมาให้ด้วยเหรอวันนี้
ค่ะ เอาเส้นไหมมาจำหน่ายด้วยค่ะ
เอาเส้นไหมมาจำหน่ายด้วยโอ้โห ใครสนใจเส้นไหมนะคะ เป็นสาวมือเลยนะเนี่ยโลเท่าไหร่น้องเอี้ยงนี่
โลละ1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทนะทุกคนโอ้โห เนี่ยนะใครสนใจทักแอดมินได้นะคะทักน้องเอี้ยงได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อให้นะทุกคนเนี่ยอยากได้มัด อันนี้เขาจะทำเป็นไหมเปลือกเนาะน้องเอี้ยงเนาะ
ค่ะ
เป็นไหมเปลือก เอาไปตักทอแล้วก็ อ่ะเขามีกลวิธีเลยนะ
จ้า
ไหมดิบนะคะเขาเรียกไหมดิบไหม
จ้าไหมดิ
ไหมดิบนะคะ
อ๋อมาจำอันนี้แกก่อน
โลละ 1,000 บาทนะทุกคนนะคะ นี่ร้านเอี้ยงวันดีนะคะผ้าไหมประยุกต์ทอมือนะคะลายยกดอกลีลาวดีนะคะ
นี่มันจะ
ทางร้านจะสวยงามมากนะทุกคนเนี่ย
เอาลือซะ
เนี่ย
ไปจับสิเปิดเจ๊
น้องเอี้ยงวันดี198หมู่19ตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวบอกอีกนะคะ 0879580821 0879580821นะคะ
อย่ากระจุกเด็กได้อยู่ จองมา
ไอ้เกิดมือเลย
ติดต่อกันได้เลยนะคะทุกคน
ปรับเอ้ย
ก็นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยสวยงามนะคะทุกคน โอ้โห มา ก็มาได้ตรงนี้นะคะ
เอ้ย ตู้ชายนะ
ต้องเจ็บเนี่ยโม
เนี่ยมีเส้นไหมมาด้วยนะคะ กิโลละ 1,000 นะคะ เนี่ย
บ้านได้ค่ะไม่บ้านไม่รอบนอก
ไหมบ้านนะคะไหมนอกนะคะไหมใหญ่นะคะทุกคน
แค่นั้น
ไหมบ้านนะคะไหมบ้านสาวมือนะคะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่น้องเอี้ยงก็จะทำไหมบ้านสาวมือนะคะ
ตีไงไหน
เนี่ยก็จะเป็น ร้านนี้เขาจะเป็นผ้าไหมประยุกต์ ลีลาวดียกดอกลีลาวดีนะคะทุกคนโทมือประยุกต์นะคะร้านน้องเอี้ยงวันดีนะคะล็อก014ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็มาหา ซื้อ จับจ่ายกันได้เลยนะคะทุกคนนะคะ ก็มีผ้าไหมธรรมดาก็มีแล้วก็ผ้าไหมประยุกต์ก็มีนะคะ น้องเขาก็มีเนี่ยเป็นผ้าธรรมดา นี่ก็จะเป็นผ้าธรรมดานะคะ
ชอบเจ๊
โน่
ผ้าทอแบบธรรมดาก็มีนะคะวันนี้เอามาน้อย นะคะเพราะว่าเนี่ย
มีเป็นรถ 10 ล้อ
ลาย
แต่เอามาแค่
เอามาน้อยนะทุกคนเอามาแค่นี้แหละนะคะก็ตลาดน้อยด้วยตลาดนี้นะคะก็มาซื้อได้เลยนะคะน้องเยี่ยงวันดี
มีเป็นรถพ่วง
นะคะ
เอามาแค่รถปิกอัพ
ตลาดผ้าไหมสุรินทร์ก็เราก็ แนะนำให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะส่วนใหญ่น้องเขาจะทำผ้ายกดอกลีลาวดีนะคะแล้วก็เป็นผ้าธรรมดานะคะมาได้เลยมีร้านเดียวนะคะแล้วก็มี ไหมผ้าเป็นผ้าไหมเปลือกตัดเสื้อก็มีเนาะหนูเนาะ มาเลือกได้ตามร้านได้เลยหรือโทรสั่งได้เลยนะคะโทรสั่งที่เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรให้นะคะแล้วก็ติดต่อทางร้านน้องเยี่ยงเลยนะคะ0879580821 0879580821นะคะ เฮ้ย ขาวไป โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงก็แอดมินก็คงจะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกการรับชมที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็ขอบคุณน้องเยี่ยงวันดีด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวผ้าไหมสวยๆนะคะเดี๋ยวพี่จะลงเบอร์ให้เด้อเผื่อยังไงให้เขาติดต่อได้เลยทั้งเส้นไหมอะไรนะคะก็ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณน้องร้านน้องเยี่ยงวันดีด้วยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ